ไปมันกินข้าว
สั่งสรีระอ่าพ่อปู่ปาลีจิต
อืม
ครับหนึ่งพันบาท คุณทิติมากลางสวัสดิ์
ผู้ใส่แว่นดำมันก็เป็น
อัน
แดงสองตา
ไอ้บนบางสายตาแนมผู้สาวครับผม
มันแม่เนี่ยมันใส่งานนำได้เนี่ยนะ
เอามาอีกค่ะมาอีก
อ่าทิติมากลางสวัสดิ์นะครับจากออสเตรเลียนะครับ
อ่าอ่า นี่เด้อค่ะ อืม
คุณทิทิติมา
กลางสวัสดิ์ครับ
กลางสวัสดิ์นะคะ
อ่ะหมุนซ้ำวันนี้
จากออสเตรเลียหมุน
เอา สองให้มาหมุนสองยาชีบอก
ซองซองย่าไม่ได้หมุน พี่พี่เอาของคนพี่
คุณทิติมากลางสวัสดิ์
ป้าเออ
ครับผม
ผ่านมาจากช่องไอกอีนะคะ
บะเอ่อพัน
ผ่าน
แม่คำใสครับ
ผ่านแม่คำใสมานะคะ
อ่าก็เลยให้บอกว่าให้ชิดมาเอากับแม่คำใสมา
ก็มา ช่วยสร้างสรีระสังขารปู่ปา
อ่าปารีจิต
ปาริจิต
นาคราช
อันอันนี้บอกอันนี้บอกเขามาเบิ่งเลยบอก
นาคราชนะคะ เพราะว่าชื่อใหม่เราก็ยังไม่ค่อย
จำไว้
ใช่ปาริจิตนาคราชนะคะหนึ่งพันบาทนะ
โอ้
ครับผมแล้วก็เลี้ยงน้ำยูทูบเบอร์ด้วยนะครับห้าร้อย
คะก็ขอให้ อันนี้ในนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
มันหมุนเลย
อยู่ที่ผมเดี๋ยวผมไปจ่ายที่
แล้วมีเรื่องน้ำยูทูบเบอร์ด้วยห้าร้อยนะคะ
ครับผม
ก็
กินจนสิเบิร์ดแล้ว
ขอให้ท่านอ่าคุณ
อุ้ยจำแต่เออ
ทิติมา
คุณทิติมานะคะ
สะดุ้ง
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็มีแต่ความเฮงเฮงๆนะคะ ความอ่าอุปสรรคใดๆที่ถ้ามีก็อย่าให้มาขัดมาขวางนะคะให้โล่งไปเลยค่ะให้ผ่านได้สบายๆเลยนะคะ สาธุบุญด้วยกันนะคะ
มันหมุน หมุนกระช่างดอกเนาะ
อ่ะหมุนเหรอ
ดีใจน้ำทุกคน อืมหมุน
ครับนี่ก็จากนางสาว
มันหมุนน่ะ เออ มันเป็นตัวเหตุนะ
บุษบากรนะครับ บุษบากรพิมพ์รถ
งั้นเข้ามาทางในนี่
เออ
นะครับ
แม่ลูก
เขามาหายเลย
เด็กหญิงกรสิริประภานะครับ
อืม
เปี่ยมสัตยา
มันจงใส่คลิปบอก
เด็กชาย
เอาไหมบอก
จิรัต
ไม่ต้องของเรา
จิรัชกิจ
อืม
หายแล้ว
เปี่ยมสัตยาถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ
ของของของคนกันนี่หรอมั้ง
ร่วมทำบุญสร้างศาลานะครับ
ของ
สร้างศาลาห้าร้อยบาท
มันหมุนบอกอืม
ซองนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะ
สร้างศาลาแยกออกมา
แล้วก็แยกแล้วก็แยกเขียนในกระดาษแล้วแยกออก
นี่แยกออกเครื่อง
เอาไปแล้วก็เอา
ไม่ต้อง
มันที่ลง
มาใหม่
แยก
มันที่ลงมันที่ลง
เอาไปแล้วก็เอามาใหม่ได้อยู่
มาลงมาลงหนูไปแยกอยู่พุ่น
อ่าสร้างศาลาห้าร้อยบาทนะครับ
สิเลยพัดเอาเอทนี่
แล้วก็
อืม
สร้าง อันนี้อะไรนี่ นางมานิตกลัดกันแสงนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ สร้างศาลานะครับ
ก็คือ
แล้วก็สร้างปู่พญานาคห้าร้อยบาทนะครับ ก็อ่าห้าร้อยบาท ก็ขอให้อานิสงส์นะครับ ผลบุญที่เพียรสร้างนะครับ ส่งผลให้ครอบครัวทุก ๆ ท่านนะครับ ที่มีรายชื่อเมื่อกี้นะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุนะสุขภละนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับนะครับ แล้วก็ อันนี้สร้างปู่นะครับ สร้างปู่จาก FC ลำปางนะครับ เมื่อกี้สองพันห้าสามพันสามพันห้าร้อยบาทนะครับ นี่สร้างปู่นะครับ ผมอวยพรเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ผ่านช่องแม่ย่าอาชีนะครับ บ้านกกอกนะครับ จากเยอรมันนะครับ
ไอ้ลุ่มไปแล้วครับไอ้ลุ่มไปแล้ว
ร่วมสร้างศาลาภูหลวงห้าร้อยบาทนะครับ อ่าเจ้าแม่ตะเคียนหนึ่งพันบาทนะครับ ปู่ยศสุวรรณาคาสองพันบาท น้องโอมและน้ำมนต์คนละห้าร้อยนะครับ
เดี๋ยวลุงออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงให้ลุงอวยพรให้นะโอเคนะ
ให้ลุงพลป้าแตนสามพันเก้าร้อยบาทนะครับเก็บบุญไปเลยเนาะทำบุญไปเลยเนาะทำมันนี้ไปเลยเนาะ
เราก็ทำอยู่แล้วเมื่อเช้าก็ไปตั้งแสนหนึ่งก็ใช้ด้วยกันนี่แหละค่ะค่อยๆสร้างไป
เออ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อยกับน้องโอมนะครับ อันนี้ รวมอยู่ใน เดี๋ยวจะเอาไปเข้าบัญชีนะครับ เพื่อที่จะร่วมสร้างปู่ยศวรรณคานะครับ ร่วมสร้างศาลาวัดภูหลวงห้าร้อยบาทนะครับเดี๋ยวจะแยกออกมานะครับอันนี้เนาะอันนี้แยกมาครับ แล้วก็
ขอบคุณสองพันหนึ่งร้อยท่านค่ะ
คุณนา นาภวดีนะครับ นาภวดีคอสันนะครับ จากลอนดอนอังกฤษนะครับ ร่วมทำบุญสร้างปู่พญานาคสามพันบาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะ
คุณนิพา
อวยพรให้ลุงร่วมได้
ประเทศสวีเดนนะครับ สร้างปู่พญานาคหนึ่งพันบาทนะครับ คุณสันติมาสาลีนะครับ สร้างปู่พญานาคสองพันบาทนะครับ รวมเป็นเสร็จเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมื่นสาม
ของของย่าอาชีน่าจะชัดนะครับ ของย่าอาชีลองดู
หมื่นสามพัน
ข้างนอกไม่มีสัญญาณ
หมื่นสามพันสี่ร้อยแยกออกมาแล้วห้าร้อยนะครับ ผ่านช่องย่าอาชีนะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็ขอให้กุศลผลบุญนะครับ ส่งผลให้ครอบครัวทุก ๆ ท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ด้วยอายุนะสุขภละนะครับ
ส
สาธ
ขอสาธุบุญด้
าธุ
ุ
วยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
สาธุบุญค่ะ
ขอให้เป็นที่รักของคนทั่วโลกนะครับ ขอให้ครอบครัวมีความสุขรวยๆเฮงๆนะครับ
สาธุ
ขอบพระคุณนะครับ
สาธ
สาธุค่ะ
ุ สาธุสาธุนะคะ
สาธุสาธุ